สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยแล้วกัน วันนี้นะครับผมก็มีแนวทางตัวเน้นมาฝากกันอยู่ 1 คู่นะครับที่ให้เอาไปเน้นและใส่หนักกันนะครับก็มองไปที่ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกกันได้เลยครับบราก้านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของยูเนี่ยน เบอร์ลินครับ สำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของฟอร์มและก็ในเรื่องของกระแสแล้วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของบราก้านะครับดูจะคาดหวังได้มากกว่าครับในวันนี้แถมวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกด้วย ซึ่งแรงจูงใจในวันนี้นะครับก็ทางด้านของบราก้านะครับก็มีสูงอยู่แล้วนะครับแต่ทางด้านของยูเนี่ยน เบอร์ลินนะครับแรงจูงใจก็สูงเหมือนกันนะครับแต่ทว่าในเรื่องของฟอร์มเนี่ยดูจะคาดหวัง ได้ยากมากกว่านะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับยูเนี่ยน เบอร์ลินเก็บชัยชนะได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองและที่เหลือนะครับคือแพ้กับเสมอมารัวๆเลยนะครับต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มเนี่ยนะครับพวกเขาค่อนข้างออกทะเลไปไกลมากคาดหวังได้ยากมากๆเลยครับวันนี้มารับบทผู้มาเยือนด้วยนะครับมาเจอกับบราก้าในบ้านยังไงก็มองว่าบราก้านะครับดูจะคาดหวังได้มากกว่าอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นแล้วครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างบราก้ากันได้เลยครับรับรองครับว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านไม่น่าจะทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับมองไปที่บราก้าครับ และส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลช่วงการคัดสรรมาให้หมดแล้วเรียบร้อยรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ